ปลาร้าอีสานเนี่ยเขาก็ต้องเลือกเลือกเกลือด้วยเหมือนกัน
เกลือคือตัวหลักเลย
ต้องเกลือสินเธา
ต้องเกลือ
ไม่ใช่เกลือทะเล
ใช่ต้องเกลือสินเธาว์สำหรับผมนะ
เออเออเกลือหวานอ่ะมันมีหวานด้วยเหรอฮะ
หลายคนให้ชื่อของเกลือปัตตานีว่าเกลือหวานคือมันมีความเค็มเนี่ยไม่แหลมสาเหตุก็เพราะว่าน้ำที่มาใช้ในการ
จากฝั่งของ ฟังแค่จากฝั่งของ commentator ก็ไม่รู้จะเลือกเมนูไหนแล้วนะคะ จะเค็มแซ่บนัวของปลาร้าอีสาน หรือว่าชิมรสเกลือหวานในน้ำบูดูเมนูแดนใต้ ยังไม่นับว่าต้องเจอสูตรเด็ดมากมายจากคลิปผู้เข้าแข่งขันทางบ้าน อวดรสน้ำพริกเค็มนำเปรี้ยวตาม ซึ่งเป็นรสเสริมสำคัญที่เชฟอาหารไทยเขายกให้เป็นรสเอกลักษณ์ค่ะ และทำให้ไทยฟู้ดโด่งดังต่างจากอาหารชาติอื่น
หลังฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวเข้าสู่ฤดูหนาว
แถมยังมีที่มาความเปรี้ยวหลากหลายจากพืชท้องถิ่นนะคะชวนน้ำลายสอทั้งนั้นเลย
ก็จะมีอีกหนึ่งเมนูน้ำพริก
ไม่ว่าจะมะกอกมะสังส้มม่วงและอีกมากมาย
ที่นิยมรับประทานโดยต้นของมะสังจะออกผลผลิตมากในช่วงนี้
ซึ่งเราจะได้ชมในรายการยกพลคนน้ำพริก
เราจะนำพริก
ตอนน้ำพริกมรดกรสแห่งเครื่องจิ้ม
หอมแดง มาย่างไฟอ่อนๆเมื่อเราตำพริกและหอมแดงละเอียดแล้ว
เสริมทับความอร่อยเข้มข้นด้วยปลาพื้นบ้านค่ะนำมาป่นสับผัดรวมกับน้ำพริก
ก็จะใส่เนื้อของมะสังลงไปครับ
ซึ่งก็อย่างสะท้อนความอุดมสมบูรณ์ บอกถึงระบบนิเวศในแต่ละท้องถิ่นด้วย พลาดไม่ได้นะคะ วันนี้ค่ะ กับรายการยกพลคนน้ำพริกนะคะ เวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาทีทาง ThaiPBS รวมถึงรับชมออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ทาง Facebook Thaibunterng ThaiPBS และ Art Club ThaiPBS